สวัสดีค่ะถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กนะคะ วันนี้ย่าเล็กก็จะพามากิน ยำอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาร้านเปิ้ลยำแซ่บ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะคะ พาไปดูบรรยากาศในร้านเลยจ้า ตอนนี้เจ๊เบียร์ก็กำลังจะขึ้นยำแล้วนะคะ
เนี่ยทั้งที่ <laughs> ใครไม่เคาะกูเคาะ
มีข้าวกะละมังด้วย
พี่เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะมายังไงเอ่ยวันนี้
เนี่ยยำอะไรรสชาติปกติเลยฮะ
นี่อันเนี้ย
ลาได้ไหม
ไม่ล้าค่ะยำปลาแซลมอนไม่ออกเค็มไม่เค็ม
เจ๊เบียร์บุกมาถึงร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ
กระบวยถ้ามันไม่ได้แบบว่า
จะมาดูยำเหมือนที่ร้านตัวเองเปล่าเอ่ย
ยำไม่หรออ่ะเทมาเทมาหรือว่าไงราดเหรอครับ
ยำผักว้าเหมือนเดิมนะ
วันนี้เจ๊เบียร์เขาก็มาช่วยร้านน้องเปิ้ลยำนะคะ
ขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยว เพราะแซลมอนมันคาว
ยำประมาณพักหนึ่งก็เห็นบอกว่าก็จะกลับแล้ว
อ๋อราดอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมเจ๊
จังหวะย่าเล็กมาพอดีไงมาเจอเจ๊เบียร์
เฮ้ยเอาแล้วกู เอาอะไรต่อว่ามา สวัสดีค่ะกิ๊กกิ้ว
ยำปลาแซลมอนค่ะพี่ใส่ถุง
ลาได้เปล่า อ่ะปกติก็คือปกติที่นี่คือไม่ลาใช่ไหมครับ
ไม่ล้าค่ะ
น่าจะเป็นของพี่ละมั้งอันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าด้วยนะ
ที่นี่น้ำมะนาว100%นะครับผม
วันนี้ย่าเล็กก็สั่งยำแซลมอนกับส้มตำปูปลาร้านะคะ สั่งกลับบ้าน
อันนี้เราเลี้ยงไว้ชื่อสเตฟานี อันนี้แยก แล้วเวลาเราถ้าเราจะใส่น้ำอ่ะ
ก็หั่น อันนี้ยำเลย
ยำเลยใช่ไหมครับกี่ชิ้นพี่
แต่เจ๊เบียร์เลย
เฮ้ยไม่ได้สิไม่ได้สิ ขออนุญาต
นี่นะ
กล้องเราจะไปบังเขาหรือเปล่า
ป่ะต้องทำทางนี้
แต่ย่าเล็กหามุมก่อน
ยำใส่ไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เราเรียนใส่แปด
พี่เบียร์มีส้มตำปูปลาร้าหนึ่ง
พี่ตำไหม พี่ตำเถอะ เนี่ยกูบอกแล้วไม่เก่งถ้าไปที่ร้านอ่ะถ้าไปที่ร้านอ่ะได้เลยอ่ะ แวะก่อนค่ะลูกค้าไปไหนคะแวะก่อนได้จะไปไหนแน่ยังอีกจะไปไหน <laughs> ไม่เก่งยำเก่งเรียกมาแล้วแวะก่อนลูกค้าไปไหนซื้อยางไปไหนคะมานี่กินยำไหมลูก <laughs> อะไรต่อครับที่รัก
ก็มีส้มตำค่ะพี่เบียร์
ส้มตำที่เจอตัวมันเลยเนาะ เออ อันนี้มาสมัครเล่นค่ะพอดีว่าเขา
ยำนะ
มาเปิดรับสมัครคนงานก็เลยมาสมัครกับเขา
มาลองงาน
ใช่ค่ะมาลองงานดูไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกไหม
วันนี้ร้านเจ๊เบียร์ไม่ได้เปิดนะคะ
วันนี้ร้านวันหยุดครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำหยุดครับฝากร้านเจ๊เบียร์คนละยำด้วยนะคะที่ตลาดเดอะเมาเทนฟู้ดค่ะถนน9
อยู่
กิโลอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ไปอุดหนุนกันได้นะ
ไปเลยค่ะพูดแล้วต้องไปนะคะอย่านั่งเฉยไม่ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ร้านเปิดปกตินะคะ
แล้วสองคนที่สั่งยังคะเนี่ย
สั่งแล้วได้เลยไหมคะ
ได้เลยเริ่มเลย
ยำสามไข่ค่ะ
สามไข่เอาเริ่มสามไข่ไข่อะไรบ้างคะไข่นั่นไข่นี่ไข่แม่คะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะแวะก่อนจ้ะลูกค้าจ๋า รับลูกค้าด้วยลูกค้าจดเลยตามเมนูเลยครับที่รักหยิบกระดาษหยิบปากกาเริ่มเลย
ลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
จริงๆให้เบียร์เรียกลูกค้ามันกว่านะ ลูกค้าสองคนนี้ไปไหนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อย่านะยังหยุดเริ่ม
จ้าเชิญเลยค่ะ
ไม่หยุดมีเรื่อง ลูกค้าไปไหนจ้ามานี่ก่อนค่ะลูกค้านะมานี่
ค่ะ
เจ๊เบียร์คนละยำนะ มาเรียกลูกค้าถึงร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ
อันนี้ล้าได้ปะ
ไม่นะ
ไม่ล้านะทำไมไม่ล้ากันวะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าไปไหนสามคนเนี้ย นั่นแหละไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนกันเหรอมานี่ก่อน
ลีลาการเรียกลูกค้าของเจ๊เบียร์
ลูกค้ายังไม่ได้ยินเดินหนีแล้วหนึ่ง อันนี้ยำไปเลยไหม
ยำเลยค่ะพี่
ยำไปเลยไหนอะใส่เครื่องยัง
ราดน้ำยำ
ขอราดน้ำยำนี่ไหมให้เสร็จก่อนนะครับแล้วใส่ผักชีโรยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เริ่มอย่าหยิบเยอะไม่ใช่ร้านเรา ถ้าร้านเราก็จะบันใส่ไปเลยจ้ะ
สามไข่กับอะไรคะพี่
นี่นะคะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆ
สามไข่กันเลยวะ ไหนวะโอเคอะ
ร้านนี้ก็ขายมานานแล้วนะ แต่วันนี้แบบเจ๊เบียร์มาช่วยยำ
ลูกค้าคุณพี่คนสวยแวะก่อนวันนี้ไปไหนคุณพี่หยิบปากกาหยิบกระดาษเริ่ม
อร่อยนะคะใครมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลน่ะอย่าพลาดนะคะร้านนี้ร้านเปิ้ลยำแซ่บ
แอะ กูเริ่มมันแล้วมา
ร้านนี้เขาอร่อยยำรสจัด
ที่รักพี่เดี๋ยวขอน้ำเปล่านิดนึงลูกนิดเดียวนิดเดียวลาดมือพี่ไปนิดเดียวลูกนิดเดียว สวัสดีครับลูกค้าจ๋า นิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ
อ๋อ
สแกนนะคะจาก120จ้าจ้าจ้า
ลูกค้าจ๋าคุณพี่สุดหล่อแวะก่อนได้จ้า
อยู่ไหนก็เสียงดังนะ
เริ่มเลย
ตัวจริงตัวจริงเสียงจริงนะ
ใช่ตัวจริงไหม คุณพี่หนูรู้คุณพี่กำลังจะแวะพี่มานี่ก่อนมานี่มานี่หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังพี่อะไรมาซื้อยำก่อน
เชิญค่ะ
ต้องมาแล้วแหละเห็นไหมเนี่ยพอเลี้ยวเวลาชะงักอยู่บนเนี้ยอยู่เขิน อะไรต่อเจ๊ ขายยำวันนี้แถมฟรีคีโมนะ
ยำสามไข่ค่ะเผ็ดน้อยค่ะพี่แล้วก็ยำใบบัวกุ้งสดเผ็ดน้อยเหมือนกัน
เอาเผ็ดเนาะ เอาน้ำยำสองหนึ่งนะไปสองสองสองที่นะ แวะก่อนพี่เสื้อส้มหยุดเบรกเอียด บอกแล้วอย่าให้ไปได้เรียกน้องไปไหนหยุดก่อนหยุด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 เดี๋ยวนี้
อยู่ที่ไหนก็สนุกเฮฮานะเจ๊เบียร์
ขำเหนื่อย
ทางที่ไม่รู้จักกันนะนั่งรอก่อนนะลูกค้า ถ้ารู้สึกว่านานให้ผูกเปนะ ผูกเปนอนรอเลยลูก
แต่ก็เหมือนเดิมนะเจ๊เบียร์คนละยำนะ
ได้ครับผมตะโกนแหกปากเรียกเหมือนใส่ไปเลยแล้วใส่ไปในไหนต่อ
เจ๊เบียร์นะคะไปที่ไหนก็สนุกสนานที่นั่น
สวัสดีค่ะช่องอะไรนะ
ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กจ้า
ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กแล้วก็ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะแวะก่อนน้องเสื้อดำแวะก่อนไอ้ ดีมาก ลูกค้าจ๋าแวะก่อนได้จ้า เสียงที่ลูกค้ากำลังได้ยินคือเสียงแม่ค้าคนสวยเองค่ะเลี้ยวลงเนี่ยลองเลี้ยวขวาสิหยิบปากกาและกระดาษเลยนะแค่นั้นแหละปัญหาเรามีแค่นี้
เจ๊เบียร์ละ
ได้เลยนะ
เจ๊เบียร์ไล่มนเรียกลูกค้า
เจ๊เบียร์ไล่มนนะเจ๊เบียร์คนละยำ
นี่ฮะ
หอยนางรมเมียลูกค้าค่ะสิ่งที่ลูกค้าเห็นคือหอยนางรมค่ะลูกค้าไม่ใช่หอยมือเสือแน่นอนค่ะ
ขำ
ยำไหลบัวกุ้งสดเผ็ดน้อยค่ะ
แวะก่อนได้จ้าแวะก่อนเลยวิชูรสยศไปโน่น นึกว่าร้านตัวเองนี่ ลูกค้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยลูกค้าจะไปไหนแอะ เนี่ยเห็นไหมแค่ลูกค้าเลี้ยวซ้ายก็มาไหนลองเลี้ยวซ้ายแล้วหยิบปากกา
นี่นะนะหยิบ
เลี้ยวซ้ายแล้วหยิบปากกาไม่ได้บังคับแต่หยิบปากกาแล้วหยิบกระดาษ
หยิบได้เลยค่ะ
นี่นะเจ๊เบียร์คนละยำนะ
เริ่ม นั่นแหละ
อ๋อทำไมว่าแล้วน่ากิน
ยังไม่แวะอีก เดี๋ยวค่อยมานั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมา น้องเดินหนีพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่นะ ตัวจริงเสียงจริงต้องแบบนี้นะเจ๊เบียร์คนละยำนะ
คนจำเสียงเจ๊เบียร์ได้นะคะ
ได้เผ็ดน้อยนะเผ็ดมากไปกินน้ำนะ
เหมือนโดนมนต์สะกด
คุณพี่หยุดก่อนคุณพี่ไปไหนอ่ะคุณพี่จ๋า พี่ไม่ได้ยินเสียงน้องเลยอ่ะ อะไรต่อพี่เปิ้ล
หอยนางรมหนึ่งค่ะแล้วก็ยำคอหมูยำสามกรอบยำแหนมค่ะ
ทุกอย่างถ้าไม่ดีบอกปลาร้าคือไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องใส่ละแนใส่ใช่ไหมโอเคเลิกรู้เรื่อง โอเคเลี้ยวเข้ามาเลยลูกค้ามานี่
ยำสามไข่ค่ะ
มาหาแม่ค้าก่อน
มีค่ะ ยำสามไข่ค่ะยำไหลบัวกุ้งสดเผ็ดน้อยจ้าของพี่เนาะสามไข่120 120 80เป็น 200
ขอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันจะไม่รู้
อยากชิมมาอยากชิมมาขอช้อนหน่อย
ช้อนไหนวะ
นู่นริมนู้น
ริมนู้นริมไหนวะทำเหมือนร้านกูเลย
ในกระป๋องนั่นนู้น
ไหนนี่เหรอ
ช้อน นี่นะเจ๊เบียร์จะเอาน้ำยำให้
หนูเดี๋ยวตำส้มตำให้พี่เลยก็ได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะแต่ส้มตำพี่ขอลาก่อนนะ ก็เหมือนร้านเรานั่นแหละเครื่องปรุงเหมือนกัน
นี่นะหนุ่มเมืองชล Channel
สวัสดีครับลูกค้าขาไหนลองแกล้งๆบอกว่าสัก5 นาทีมานั่งรอยำก่อนมาวันนี้ นี่ไปไว้ไหน
อร่อยนะ
ไม่รู้ได้เปอร์เซ็นต์อะไรบ้างเนี่ย
อร่อยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูเจ๊เบียร์ยำต่อนะ
ใส่เลยต่อ ใส่ยังรถพี่ตักใส่มาเลย คุณพี่พยาบาลคนสวยมานี่ก่อน ฉันอยู่ทางนี้
หอยนางรมตัวใหญ่นะเจ๊เบียร์
อย่าตวัดเยอะอย่ามันคาว
ตัวใหญ่ไหมครับ
หนูของพี่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้น้ำยำสามไข่ใส่ปลาร้าค่ะ
ของพี่เท่าไหร่
ค่ะ
ใส่ปลาร้าที่กระมังเดียวกันไหม
มีส้มตำกับยำแซลมอน
120 60 180จ้า ของเด็กขึ้นต่อทันแม่
ลืมไป
เดี๋ยวแม่ทำส้มตำครกหนึ่งแทนแม่หน่อยเป็นยำสามไข่ค่ะลูก
นี่จ้ะ
จ้า อันนี้300
นี่ยำอะไรเจ๊เบียร์น้ำปลาร้าด้วย
ถ้าน้ำปลาร้าอะไรก็ไม่รู้ยำอะไรวะ
อ๋อเป็นยำเนี่ยค่ะยำสามไข่
สามไข่ปลาร้าถ้าเป็นปลาร้าดิจะไม่ใส่น้ำปลา แล้วกูมาบอกเคล็ดลับเขาหมดเลย <laughs> ล่าสุดบอกเคล็ดลับเขาหมดเลย เพิ่มพริกนิดนึง พริกแพงแล้วไงไม่ใช่ร้านเรา
ก็ย่าเล็กก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าของที่สั่งไว้ได้แล้ว
ที่ร้านนี้ทำไงต่อลูก
นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ
ส้มตำด้วยอะไรด้วยเลิศ